ทำไมต้องฆ่าต้องแกล้งกันด้วย
โอ้โหสีใส่เสื้อสวยจังเลยลูก หืม ใส่เสื้อสวยไหมเนี่ย โอ้โห ดูสิ หนาวอ่ะเมื่อคืนใส่เสื้อให้ไม่ร้องเลย ฮะ ใส่เสื้อร้อนไหม วันนี้ร้อนแล้วเนี่ย
ในส่วนของ
ถอดเสื้อไหม
สองฝ่ายนี่ก็มีลักษณะของก็เป็นยังไง
วันนี้กี้ก็ใส่เหมือนกัน แม่เอาใส่ให้กี้แล้วอ่ะ หืม ทำไมอ่ะลูก ทำอะไรกินข้าวอิ่มยัง เป็นไรขาเจ็บเนี่ยฮะ ทำไมเดินอย่างนั้นน่ะ
หลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับซึ่งตอนนี้ตำรวจระหว่างยื่นศาลขออนุมัติออกหมายจับนายธนงครับ
ทำไมขาเจ็บลูก หืม ไปโดนอะไรมา
ไปกันที่สกลนครค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้หัวร้อนจริงๆค่ะ
ทำไมขาสีเจ็บอ่ะ
หัวร้อนไม่พอยังมีไฟ
หืม ขาสีเจ็บได้ไง
เขาเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลตักเตือนแล้วก็ไล่ให้ออกจาก
มาหาแม่สิ หืม
อาคารพักญาติของผู้ป่วยเขาโมโหมากเลย
เอามาหาแม่ดิลูก
จุดไฟเผาโรงพยาบาลมาเลยค่ะ
เร็ว
โอ้โหเสียหายสิคะ เหตุการณ์นี้ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะ